สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พามาชมอีกมุมหนึ่งของสวนแคคตัสบ้านครู นี่นะคะจัดใหม่นะคะ น้องน่ารักมาก วันนี้มีอัปเดตก็คือ โรบิเวียเขาออกดอกสวยงามพร้อมๆกัน แล้วก็นี่ค่ะ ไม้ลำสีฟ้า เลี้ยงมาได้ปีกว่าแล้วนะคะ ดินเขาคับกระถางไปหมดเลยค่ะ ก็เลยเปลี่ยนกระถางสวยๆให้เขานะคะ สวยงามจังเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่แมมเอสโพทัวใช่ไหมคะ อันนี้ก็เอามารวมกันเพราะว่าปกติแล้วจะไม่มีหน่อนะคะ แต่มีเรื่องน่าตื่นเต้น ต้นเล็กนี้เขามีหน่อเล็กๆให้ด้วย น่ารักไหมคะ ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าดีใจนะคะ ก็เลยจัดมุมใหม่ให้เขาสวยๆค่ะ วันนี้พามาแบ่งกันชมนะคะ แคคตัสบ้านครู ที่สำคัญนะคะ พวกแมมขนแกะ แล้วก็แมมขนนกเหล่านี้นะคะ ขนแมวด้วยค่ะ มีดอกน่ารัก ก็จัดใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ มีความสุขทุกคนค่ะ